วันนี้นะครับเราจะมาทำขนมเอิบนะครับ <laughs> โดยเราใช้นี่นะครับ แป้งข้าวเหนียวนะครับ อันนี้คืออะไรครับครูบุ๋มครับ
อ้อย
อันนี้คือน้ำอ้อยนะครับ มีครูบุ๋มกวนมาให้แล้วนะครับ วิธีการเราก็ ราดน้ำอ้อย ลงมาในแป้งข้าวเหนียวนะครับ หอมมากเลยนะครับ น้ำอ้อยหอมมากเลยนะครับโอ้เวลามันโดนแป้งแล้วเราคนแป้งนะครับ หอมมากๆเลยนะครับ ขนมเอิบนะครับ อันนี้เป็นเอิบนี่เป็นของทางแม่ฮ่องสอนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อทางแม่ฮ่องสอนนี่เขาเรียกว่าขนมเอิบใช่ไหมครับครูบุ๋ม
เขาเรียกได้หลายอย่างค่ะ
อ๋อและเป็นภาษาไทยนะครับ
น่าจะเป็นขนมเทียนนะคะ
อ๋อขนมเทียนนะฮะอ๋อ
ค่ะ
อันนี้นะครับแต่นี่จะทำแบบสไตล์ของแม่ฮ่องสอนใช่ไหมฮะ
ขนม ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นการผสมผสานกันระหว่างน้ำอ้อยกับแป้งข้าวเหนียวแล้วนะครับครูบุ๋มล้างมือแล้วยังครับเนี่ย
<laughs> ล้างแล้วค่ะ
โอเคนะครับ
เราต้องค่อยๆใส่น้ำอ้อยลงไปนะคะ
ครับผม เอาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ
ขั้นตอนต่อไปค่ะ
<laughs> ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการเอาใส่ในใบตองใช่ไหมครับครูบุ๋มครับ
ค่ะ
บอกนี้ครูบุ๋ม
โดยต้องทาน้ำมันก่อน
ต้องทาน้ำมันที่ใบตองเพราะอะไรถึงต้องทาครับ
เพราะจะได้ไม่ติดใบตองไงคะ
อ๋อขนมจะได้ไม่ติดใบตองนะครับอ๋อ ก็
กิ๊กไปแบบนี้ค่ะ
<laughs> ม้วนครับม้วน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  โอเค
เห็นมันเป็นอึบแบบนี้ค่ะ
นะครับ อ๋อ โอเค นะฮะ ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับครูบุ๋ม
เราก็เอาไปนึ่งค่ะ
เอาไปนึ่งนะฮะโอเค ครับเราจะมาดูกันนะครับว่าสุกหรือยังนะครับ สุกแล้วนะครับ อร่อย <laughs> เป็นไงมาคุณบุ๋มฮะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะฮะ
อืม
ดูเขาดูนะฮะ
อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อย
<laughs>